สามสองหนึ่งนี่เราเล่นอะไรนะ
ซ่อนแอบ
Golden
พระแนบอะไร
ซ่อนแอบไงซ่อนแอบในแมปร้านอาหารสุดป่วน
สวัสดีทุกท่านครับและอยู่กับ Minecraft ซ่อนแอบยี่
เย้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 
ซุปเปอร์กะไลซุปเปอร์ไลซุปเปอร์ไลซุปเปอร์ไล
ผมไว้ครับ
บีสุดสวยฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้ง
มังสุดหล่อปุ้ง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 ปังปังจึงกังกุงกังสะบังกึ่งกิ้ง
แม็กครับแก๊ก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 
โฟร์จ้า
นั่งนะนั่งนะ
<laughs> ถึงกับบอกเสียงเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
ตอนคุยเมื่อกี้เสียง
ถึงกับแป๊บหนึ่งนะ
เมื่อกี้เสียงปกติหมดทุกอย่างนะพอถึงเวลาแนะนำตัวแล้วแหละแม่งปูดขึ้นมาเลย
ถึงกับแป๊บหนึ่งนะ
คือ feeling มันมาก็เลยเอาปากไปใกล้ไมค์ขอโทษทีอันนี้กลับเหมือนเดิมละเหมือนเดิมละอันนี้เมื่อกี้ feeling เมื่อกี้ feeling
โอเคโอเคโอเค โอเค อ่ะครับวันนี้เราจะมาซ่อนแอบยังไงครับเจบี
นั่นสิ
ค่ะในวันนี้นะคะเราจะซ่อนแอบภายในแมปร้านอาหารสุดป่วนค่ะ
ครับ
ก็กติกาในการเล่นก็จะมีผู้ซ่อนและผู้หาผู้หาจะมีหนึ่งคนผู้ซ่อนที่เหลือก็จะเป็นผู้ซ่อน
ครับ
จะต้องซ่อนภายในแมปนี้สามารถขับรถหนีได้ซ่อนแอบภายในแมปนี้ได้แล้วก็ถ้ามีการอาณาเขตก็อย่าออกไปนะคะผิดกติกาค่ะ
เดี๋ยวนะ
ออก
ภายในแบบนี้เลยเหรอมันกว้างโคตรๆเลยนะ
มี ไม่ต้องห่วงค่ะมีการกั้นอาณาเขตเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อแล้วแล้ว
อ่า
แล้วถ้าผมตีอาณาเขตออกไปอะ
แล้วมอไซค์มอ มอไซค์ขี่ออกไปได้ปะ
อ่ะถามทีละคน
แล้วถ้าผมตีอาณาเขตออกไปล่ะ
ฮะ ไม่ต้องเล่น
อ่าเขาไปนู่นแล้วสองคน
เฮ้ยกลับมาก่อนอ๋อโอเคโอเคโอเคอ่ะมีอะไรครับมีอะไร
เอ้ย แล้วก็คนที่ถูกตีคนแรกก็จะโดนเข้าเป็นที่คุกนั้นค่ะ
อ่าช่วยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ให้ช่วยหรอก
อ่าพอโดนตีปุ๊บจะเข้าไปอยู่ในคุก
อืม
แค่นี้ใช่ไหมครับ
เอ้ยอะไรเนี่ย
ช่วยเพื่อนได้ ไปช่วยเพื่อนได้ปะ
คุกที่ไม่ที่คุกที่เหมือนไม่ใช่คุก้
อ่างั้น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 งั นปักเสยกับพี่
ไม่เหมือนอยู่นะ
อ่ะแล้วใครจะเป็นคนหาก่อนครับคุณแรก
โอ้โห
เออ
ฉันเอง
เฮ้ย
เอาล่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ฉันจะนับหนึ่งถึงสิบ
ฮะ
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 สิบเองเหรอ
หนอหยอกหยอกสามสิบ
ไปแล้ว
อ๋อ
โอเคยังไงครับเริ่มเลยเหรอ
เอออันนี้คือเริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเริ่ม
อ่า
อุ้ยหน้ามืดตามัว
แล้ว
โอเคโอเคอันนี้คุณไม่เห็นใช่ไหมอันนี้เลขอะไร
บ้านนี้เข้าได้ไหมเนี่ย
ไม่เห็นเลยเลย
อันนี้เลขอะไร
ซ่อนไหนดีวะเนี่ยแม็ก
ไม่มีเลข
เฮ้ยเฮ้ยแล้วบอกไม่เห็น
บ้านเข้าได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม
ไม่มีที่ซ่อน
เฮ้ยคนคนถามมันเหลี่ยมนะระวังนะเฮ้ย
ตอนนี้เห็นแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นแล้วเนี่ย เออ
เฮ้ยไม่รู้ไม่รู้ทาง
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เออ
อุ้ยรสมากอ่ะ
เหมือนเขาเห็นเราเลยอ่ะเหมือนเขาเห็นเราเลยอ่ะ
เห็นได้ไง
ด้วย
มีเสียงอะไรไม่รู้อะค่ะกรอบแกรบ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 
นี่แน
โอ้โหข่อให้ขอโทษทำไมเขาเห็นผมอ่ะขอโทษทุกคนขอโทษขอโทษเสียงดังขอโทษมันตกใจจริงๆ
นี่แน่
ช่วยด้วย
สามนาที เฮ้ยคุณโดน nerf นะครับคุณโดน nerf นะครับ
โอ้ยเขาขับรถเหรอเขาขับรถเหรอผมเห็นเขาขับรถอ่ะ
ไหนรถไหน
อยู่ไหน
ทุกคนแอบไหนกันอ่ะพี่ยังไม่รู้เลยว่าที่นี่แอบตรงไหนได้บ้างอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยสวัสดี
ผมไม่รู้เหมือน
มัง
พี่ไว้
กันพี่
มาเร็วมังมาเร็ว
ช่วยด้วย
โอ้
โอ้โห
เพื่อนๆอยู่ไหนกันอ่ะ
แล้วเขาขับรถไปไหนแล้วอ่ะ
เออช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะเผลอออกออกนอกอาณาเขตค่ะ
อยู่ที่ที่
อ้าว <laughs> แล้วถ้าผมตีอาณาเขตออกไปล่ะ
ฮะไม่ต้องเล่นเล่น
อ้าว
อ้าว
ทำเองนะอันเนี้ย
อ้าวอ้าว อ้าว
คนซ่อนไม่ไป
ไอ้เสร็จอันนี้ easy
แต่คนหา
อ๋อนี่
แล้ว
ไปทำไมก่อน <chuckles>
<laughs> มาแล้ว
ค้นหาคุณอัดวิดีโอหรือยังอ่ะค้นหา
อ่ะแล้วอ่ะแล้วอ่ะแล้ว
โอเค
เล
เฮ้ยิมัง
ศ
ไหนคนหาอยู่ไหนอะ
เพื่อนไปไหนหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยสวัสดี
พี่เขาอยู่หลังพี่แล้วเขาอยู่หลังพี่แล้วเขาอยู่หลังพี่เขาอยู่หลัง
สวัสดี ใช่เหรอ
เอ้
พี่
มังดูให้หน่อย
ยเอาเหรอ
มังดูให้หน่อย
ไม่เห็นเลย
โอเคโอเค
เขาอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยเฮ้ยเขาขับรถตามเราเขาขับรถตามเราใช่เขาอยู่ข้างหลัง
ใช่เหรอ <laughs> โฟนระวังไอ้โฟนหนีไป
ไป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 
อ้า
เออ
ช่วยด้วย
จัดการหมด
โอ้ยโฟนอะไรเนี่ย
<laughs>
ยา
โฟนพี่อยู่ข้างหลังแล้ว
นี่แน่นี่แน่
โฟนหนีแล้วขโมยรถเขาไม่
หนีอยู่ หนีอยู่
โอ้ยติดติด
หนีอยู่ หนีอยู่ ซ่อนในบ้านแล้ว ซ่อนในบ้านแล้ว
ของ
ไม่รู้อ่ะ
พี่ไว้หันหน้ามามองโฟสสิ
นี่ก็น่ากินเหมือนกันนะ
ไหน
โฟสอยู่บ้านหลังนี้
ไหน
ใกล้ ๆ น้ำพุใกล้ๆ
เฮ้ยเดี๋ยว
น้ำพุ
ไอ้โฟร์
เขาเห็นพี่ได้ไงอ่ะ
ไอ้โฟร์ ไอ้โฟร์
ไป ๆ
ไหนอ่ะ
พี่ไว้ดูไอ้โฟร์ดิมันอยู่หลังมันอยู่
อ้า
โอ้ยหูแตกอยู่ไหนเนี่ย
<laughs>
พี่ไว้ เขาอยู่ตรงน้ำพุ
โทษดี
พี่ไว้มาหาหน่อยเร็ว
ใช่เหรอ
เห็นโฟสไหม?
อะไรอะ
พี่ไว้เนี่ย
<laughs> เห็น
ไหนอะ
เห็น
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
<laughs> เอ่อ
เดี๋ยวนะ
ไหนอะ
ต้องพูดยังไงดีอ่ะ
คือผมเห็น มันมันใช่ใช่ไหมพี่
น้ำพุมันอยู่ตรงน้ำพุ
ใช่มันใช่
คุณแอบอยู่
คือไม่เห็นจริงๆเหรอพี่บีไม่เห็นจริงเหรอพี่ผมถาม
คุณแอบอยู่ตรงน้ำพุ
เออ
จริง
ได้อะเฮ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้วฉันเห็นแล้ว
ฉันขำจะตาย <chuckles> ฉันอยู่มาเป็นพักแล้ว
ขับรถตามว่ะ
เหรอ
พี่บีอยู่ไหน พี่ไว้ พี่บีอยู่ไหน?
อยู่ดี จะเอ๋
อุ๊ยน่ากลัวมาก
เออเออ
เออ
เออ
เออ เออช่วยด้วย
โคตรฮาเลยอะ
นั่งมาเป็นนาทีไม่รู้ตัว
<laughs> มันมองไม่เห็นจริงๆนะเออแต่เวลาเราขับอยู่อะ
ใช่ ตลกมาก
เออเอ้ย
เราไม่รู้ว่าใครขึ้นข้างหลังเราอะอยู่ดีมันก็ขึ้นเองนะบางทีอะ
โอ๊ย เกือบเสียเส้น
เอ้ย
<laughs> เกือบเสียเส้นเงี้ย
ยา
โอ๊ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
นี่แน่เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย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 
รถพังแล้วโฟน
เออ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 
มาเร็วหน่อย
ช่วยด้วย
ไปได้แค่นี้ <chuckles>
เออ
อุ๊ย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้
เฮ้ย เมื่อกี้เห็นไหม
หมดเวลา
มันโดนตีได้กี่ทีเนี่ยพี่
เออโดนตีได้กี่ทีอะ
ผมโดนมาสองสามทีแล้วมั้ง
เออเหมือนโดนเหมือนโดนสองที
เลือดไปเห็นรถเลย
ทำไมไม่ตายวะเดี๋ยวนะเช็คก่อน
ผมไม่เห็นเลือดรถอ่ะ
ไม่กี่ใจอ่ะ
<chuckles>
ไม่รู้แต่คือโดนไปทีนึงก็ไม่เห็นเลื่อนรถเลย
ผมโดนไปสามทีมั้ง
อ้าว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 
อ๋อใน
หนึ่งสองสามสี่
ยัง
เนาะ
เลือกเลย
ใครเป็นเนี่ย
อ่ารอบนี้ใครจะเป็นครับ
พี่เลยพี่เลยพี่เลยต่อเนื่องต่อเนื่อง หนึ่งสอง
เฮ้ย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 
ฮะ
เอ้ย
เฮ้ย
ยังยังเดี๋ยวมันจะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยขี้โกงขี้โกง
การ เอาเราไปซ่อนนี่ Are you ready
เราวิ่งทีเดียวเราวิ่งทีเดียว
จริงเดี๋ยวมันจะเอาไปเราไปไม่ต้องไป
หนึ่ง
สุ่ม
ไปแล้ว
สอง
เฮ้ย
สาม
เฮ้ยทำไมเลือด
เฮ้ย
สี่
ลดอ่ะเมื่อกี้
ห้าหก
เออรถเหมือน
โดนรถไง
เจ็ด
กันอ่ะ
แปด
มันเหลือสองดวงไง
เก้าสิบ
อ๋อ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปด
ทำไมนับเลยอ๋อ
สามสิบ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ผมโดน
เอ็ด
เอ็น พี ซี วิ่งเข้ามาตี
สองสามสาม
พี่ผมโดนพี่สีฆ่า
พี่ โดนเอ็น
ฮะ
พี ซี ฆ่า
ไม่
ฮะ
ไม่ได้เล่น
เอา แล้วมันเกิดใหม่อยู่
อะไรอ่ะ
เอ็นพี
ในน้ำอ่ะ
ซี เอ็น พี ซี สตีฟวิ่งมาตบผมล่วง
จริงผมก็โดนเหมือนกันเนี่ย
เฮ้ยชิวว่ะ
ช่วยไม่ได้นะคะ
ไม่ได้เล่น
คิดว่าเร็วมาก
เอาไงอ่ะ
เอานี่อันนี้ตายเลยเหรอ
มั้งรถคันนั้นน่ะฮะคิดว่าเร็วหรอคิดว่าเร็วหรอไอ้น้องหืมหืม
เออเออฝน
อื มโอ้โห คิดว่าเร็วมากมั้งเร็วมากมั้งหืม หืม เร็วหรอเร็ว
เอายังเหงา
โอ้
หรอเร็วหรอฮะ
ว้ายกลับมาได้ไง
เรียบร้อย
โอ้ยวนกลับมาที่เดิม
ให้เพื่อน ให้เพื่อนเล่นใหม่ดีกว่าโหเดี๋ยวเพื่อนเหงาเอาใหม่ไหมล่ะเอาใหม่ไหมล่ะ
เอาใหม่ได้นะเอาใหม่ได้นะ
เอาตีให้ตายเลย ให้จบเกมเอออ่ะลดละอีกที เอ
โอ
เอาตายหมดเลยเหรอ
อ
้
ไอ้มังกับแม็กตายคู่เลยเหรอ
โอ้
ตัวเนี้ย
ตายคู่
ใช่
พี่
ดีอยู่ดีวิ่งมา
เขาถ่าย
ตัวเนี้ย
ตบอ่ะ
ไว้อยู่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อย่าง
อยู่ๆ
เอาใหม่
เศร้า
ก็โดน
เอาใหม่
อ่ะ
ตบ
อะลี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 
เนี่ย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 อ่ะพี่ดูเนี่ยเผื่อพี่พี่ไม่เห็น
ไปเอา เอ็น พี ซี ตัวนั้นออกเดี๋ยวนี้เลยนะแล้วทำไมโฟนมันแงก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 งั้นอ่ะ
ไม่มันเป็นมันเป็นมันเป็นของ map ไงเออโฟร์บัคปะเนี่ย
เนี่ย
มันไม่ได้กดเกิดเปล่า
อะไร
ไอพี่ไว้มานี่น่ะ
ฮะ
โฟร์
ทำไมอ่ะ
เนี่ยพี่ไว้
ทำไม
ฮะ
ทำไมอ่ะ
เออโฟร์เดินมาดิโฟร์เดินมา
ทำไมอ่ะ
รอพี่ไว้ก่อนเนี่ยไอตัวเนี่ยมันตบผมอ่ะ
ผมก็โดนเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เนี่ยดูดิดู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 
ตกอะไรอะไรก่อนดีวะเนี่ย
โอ้
อ๋อเออเออเอาแล้วครับตอนนี้นะครับโอ้ เอ็น พี ซี กับโฟร์ตบกันแล้วครับเอ
มาดิ มาดิ
เอ
มาดิ
เออ
เออ
ซัด
เอ
เออเงี้
สอง
เอ
ซัดถอย
ยเงี้ย
เ
ซัดแล้วถอย
อืม
อ
ซัดแล้วถอยซัดแล้ว
เอ
เป็นการ
ถอย
เอาละ
ต่อสู้ที่แปลกมาก
แล้วถอย
โยงชุดมาแล้วครับ
ซัดแล้วถอยซัดแล้วถอยซัด
อืมแก้แค้นได้หน่อยแก้แค้นได้หน่อยอืมอ่ะ
เออหาย
อืมโฟร์แพ้
แล้วมันก็จะตีคน
พอดีเลย
เอ็น พี ซีครับ
อื่นต่อ เฮ้ยมันไม่ตีแล้ว
หนึ่งสองสาม
เร็ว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 
สี่ ห้าหก
ไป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 
เดี๋ยวมันก็จับไปรวมป่ะแม่
เจ็ด
พี่เลือกแล้วเหรอทำไม
เอามันเริ่มแล้วเหรอ
เอาเหรอ
มันไม่ ไม่ยังไม่ได้เลือกเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหม
เลิกแล้วเลิกแล้วเลิกยังอ่ะ
โดนหลอกแล้ว
เลือกแล้วพี่เลือกแล้ว
ดังแล้วไปเลย
หนึ่ง สองสามสี่ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด
เฮ้ย
ห้าสิบสอง
มาแล้วมาแล้ว
อะไรวะเนี่ย
ห้าสิบสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกร้อยหกร้อยหนึ่ง
หกร้อยเลยเหรอ
หกร้อยสองโหนับนานแล้วเนี่ยให้ซ่อนตั้งเยอะแล้วเนี่ยซ่อนกันให้เนียนนะ
เฮ้ย
เหมือนมีแมงหวี่วิ่งแถวนี้เลยวะ เหมือนได้ยินแมงหวี่มันวิ่งอะ
ไว้กำลังไป โรงเรียนไว้กำลังไปทางโรงเรียน
อุ้ยพี่บีมีตา
ไม่ได้ไม่ได้
รับไปดิ
อุ้ย
อ่า เอากะเพราเนื้อหนึ่งจานครับเดี๋ยวมาเอานะ
ได้เลยครับผมได้
ได้เลยจ้ารับอะไรเพิ่มไหมจ้า
เฮ้ยมีด้วยเหรอตรงนั้นมีขายน้ำด้วยเหรอ
อุ้ยไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรอโอเค
อยู่ไม่ได้แล้ว
อ้า
มังติดอะไรไว้ทำไมมันเป็นสีดำสีชมพูอ่ะ
ไม่รู้อะไรติดตัวผมไม่รู้แล้วมันเดินช้าด้วยอ๋อเกิดแต่กับผมโอ้ย
ไปด้วย
อย่าอย่า
ขึ้นมาครับน้อง
เอาไม่เร็วแท่งเอาไม่เร็วทิ่มตูดไปหนึ่งที
ไว้ดู
อันนี้ อันนี้ขับรถเหรอ
ใช่ใช่นี่นี่ดูตัวผมดิ
นี่เสียงแมงวี
ครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะรถแม่งแฮร์รี่พอตเตอร์จัดๆเลยอ่ะ ดื้อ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  เฮ้ยไม่มีคนขับ
เอาเลย
เฮ้ย รถบินได้
เอาเลยไหมคนดูเอาเลยไหมคนดูเอาเลยไหมคนดูเอาเลยไหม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 
เจ็บ
อะไรกันอ่ะ
ขับรถชนผม เฮ้ยรถบินได้ คือต้นไม้ไปแล้ว คิดโกง
เอาเลยไหมคนดูเอาเลยไหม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 
วอ
นิ่งนิ่งนิ่ง
มันไม่ได้มีคนขับอ่ะ
โอ้ยเจ็บเจ็บเสียไปหนึ่งคน
อะไรเนี่ย
เออ
ขออนุญาตหนีนะครับผม
เออนี่
มัง
ไม่ไหวแล้ว
เหินละเหินต้นไม้
ไม่ได้มีคนขับอ่ะ อ้าวเฮ้ย
ใช่เหรอ ว้าวว้าวแล้ว
ผมวิ่งไม่ได้
เอ้ยหิวหิววิ่งไม่ออก
เฮ้ยเดี๋ยวผมอยู่ไหนเนี่ย
หิววิ่งไม่ออกหิววิ่งไม่ออก
วอ
นี่มันอะ
ผมมารับแล้วทุกคน
อะไรกันครับเนี่ย
ผมมารับแล้ว
พี่บี
กระทรวงเวทมนต์ ไปเลย
กระทรวงเวทมนต์ต้องเข้าแล้วนะ
เฮ้ย
แหวน
เจอแต่ไอ้มังเนี่ย
เออแล้วพี่ก็ไม่ตีผมสักทีผมวิ่งไม่ได้เนี่ยอืดมากเลยเนี่ย
แป๊บนึง
อะไรมันอยู่ในตัวเนี่ย
เดี๋ยวเวลาแล้ว
มันต้องเข้าร่วมมั้งล่ะ
สวัสดีครับน้องชายไปไปแอบไปแซวหน่อยแล้วไปแซวหน่อย
เฮ้ย ต้องเข้าร่วมด้วย
ดิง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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่บี ไม่เห็นคน
อ้าว
อ้าวโดนชนตาย
โดนโดนรถชนตาย
เอ้าโฟน
สภาพ
โอ้โหตายแล้ว
เฮ้ย
แท็กซี่
ไปไหนดีครับ
อย่าบอกนะเขาจะขับรถชนอ่ะ
ไปไหนดีครับโอ้ยติดติดติดโอ้ยติดติดติดอะไรเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
ผมก็โดนรถชนตะกุยโอ้
ไปตายซะ
ผมตุยแล้วผมตุยแล้ว
อ้าว
<chuckles> อยู่ในคุก
เฮ้ยคนขับมันอยู่ไหนอ่ะ
นาน
อยู่นี่ไง
คนหาเกือบตาย
ไปแล้วไปี่โอ้ยโอ้ยเจ็บ
น
ว้า
โอ้จะตาย
ว
เดี๋ยวเวลานิ่งนิ่ง
พี่บีเอารถบินไปเลยอีกสามสิบวิ
ยูฮู
อะไรครับหน้า
ไปไหนกันอ่ะ
รถยนต์อย่างก๊อตอะ
โอ้ย
ว้ายมีคนติดคุกว้ายมีคนติดคุกว้ายมีคนติดคุก
โอ้
ว้าย
อื้อหือ
<laughs>
ไว้เขาเป็นไงล่ะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
บอกไว้ไว้
อย่า
เฮ้ยเฮ้ยหกวิหกวิ
เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยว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 
โอ้ขึ้นไปนู่นแล้ว
ช่วยด้วย
โอ้
ช่วยด้วย
ยอมเหมือนงั้นอ่ะงั้นยอมแล้วไม่เล่นแล้วงั้นอ่ะโห
อันนี้ อันนี้ก็คือไม่ได้ออกนอก map นะคะเพราะว่ายังอยู่ใน map อยู่
บินขึ้นฟ้าไปเลยเมื่อกี้
โอ้
เอา
โหไม่ไม่ใช่แล้วรถคันนั้นอะพี่
ผมได้แต่คิดแล้วก็สงสัยว่านี่คือซ่อนแอบอะไรกันครับเนี่ยมาผมเป็น
ไม่ไหว
hunter รอบนี้
มอไซค์มันเป็นไหมเนี่ย ไม่เป็นเนาะ
What the
บอกเลยรอบนี้ผมไม่อ่อนนะครับผมไม่เหมือนพี่ไว้นะครับ
โอ้ แต่ผมก็ตีคุณเข้าคุกไม่ใช่
เดี๋ยวนะ หันมาอีกที
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว
หัน
เธอ
นะเดี๋ยวนะเดี๋ยว
มาอีกที
ยอมเหรอเธอยอมเหรอดูดีดู
นะเดี๋ยวนะ
เริ่มเลยเหรอ
ดีดูดีเขาหาว่าเธออ่อนอ่ะ
ทำอะไรกันวะนะ
ฮะ
มังหาว่าเธออ่อนอ่ะเธอยอมเหรอ
เออไม่เป็นหรอกเขาอ่อนแต่เขาก็ตีมันเข้าคุกคนแรกเลย
จบ
ว้าว
อ้าวรถหาย
แง
อ้าวขึ้นโดยไม่รู้ตัว
ไม่เอาไม่เอารถ
กอดเอวพี่ไว้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
รถแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่เอาโกงเกิน
น้อง
อ๋อยังไม่หา
เวลามันจะมา
จริงเหรอ
ใช่
ให้พูดปะ เบื่อจะชนะแล้วถ้าเล่นกับมังแล้วอะ
อุ้ย
เฮ้ยรอบนี้ผมไม่อ่อนนะครับเฮ้ยคุณบินไปไหนอะเห็นนะเห็นนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับไปไหนคร
มานี่ มานี่
สวัสดีครับ
ับ
อืม
สวัสดีครับเข้ามาแล้ว
ไปเที่ยวครับไป
สวัสดีครับพี
เข้ามาแล้วหนีเร็
เที่ยว
่
วหนีเร็ว
ไปแล้ว
เดี๋ยวผมพาเหินพาเหินหนีตำรวจ
<laughs>
รอดูนะครับน้อง
แปลกๆแปลก
เหรอพาเหินเหรอ
น้องรอดูเลยน้องรอดูเลยเดี๋ยวพี่พาเหิน เอ้ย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 มองหลังไม่ได้
เฮ้ย
เอ้ยมองให้ไอ้มันวิ่งตามไม่ทันหรอกไอเนี่ย
เฮ้ย
ขออนุญาตเหินเอาเหินไม่ขึ้นติดอ้า
นี่ซ่อน นี่ซ่อนแอบหรือ หรือวิ่งไล่จับครับเนี่ย
เอ๊ะ
โอ้โห
ไม่ได้ละ
เหินหนีตามเอาดิผมเหินหน้าคือตามทำไหมครับ
แหว
ขับรถ
นแหว
ไม่ได้ละ
ขับรถ
น
ไม่ได้ละไม่ได้ละวู้
แหวน
มันดิ
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
มาสิมาสิสู้มาแล้ว สู้มาแล้วสู้มาแล้ว
เอาเลยไหมคนดูเอาเลยไหม
แล้วผมจะจับคุณยังไง
เอามาไปเลยไปด้วยกันเลย
เอาให้ฉันอยู่ข้างหลังแกแล้วมาดิมาดิ
มีรถรถไปนู่นแล้ว
โค้ด
รถสีชมพูไปนู่นแล้ว
ไปเอาเลยไหม
โค้ด
คนด
ฉันูให้เวลาแกสาม
ฮะ
สอง
อะไร
หนึ่ง
ลงสิแกก็ลงสิเอ้า
ฮะ
อ้าว
เอ้า
อ้าว
กดผิด
เอ้า
นี่คุณใช้แบบนี้เหรอ
เอ้า
นี่คุณเอาชนะแบบนี้เหรอ
เอ้า
กด
เอ้า
กดผิด
อะไรอ่ะ
ฮะ
กดยอมแพ้ไงกดยอมแพ้ไง
กดผิด
เฮ้ยพี่ดูดิโอ้โห
มังอ่ะ
ไฮเดอร์ชนะเฉยเลย
กลัวจัด กลัวจัด
อะไรวะเนี่ย
อืม เขาไม่ไหวกับเราจนเขากดยอมแพ้อะทุกคนดู
เอาไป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 
โอ้
ดิ
ไม่มีใหม่ค่ะ
ย
ไม่มีใหม่แล้วค่ะ อ่า
เอาไป
โค้ชหาต่อค่ะ
โอ้ยมังอ่อนเกินน่ะ
อะไรอะอยู่ดีไฮเดอร์ชนะเฉยเลยโอ้
อ๋อ
ย
พร้อมไหมจ๊ะทุกคน
พร้อมค่ะ
เย้
เนื้อ
โอ้เดี๋ยวแกก็รู้
เธอไปด้วยไปด้วย งั้นงั้นงั้น
เฮ้ยไม่มีไม่มีรถเหลือแล้วไม่มีอะไรเหินนะเนี่ย
อืมเดี๋ยวก็รู้อะไรฉันกดยอมแพ้ไหมฉันยังไม่ได้กดเลยฉันเป็นคนไม่ได้ยอมแพ้อะไรง่ายๆอยู่แล้วจริงไหม
เฮ้ย
พาซ้อนมอไซค์หน่อยโหกดยอมแพ้เลยอะไหวปะนี่
ดีมากเธออยู่นี่แหละ
อยู่ไหนกันอะ
อยู่ดีๆฉันก็แพ้
เพราะมันไม่เห็นเว้ยเพราะมันไม่เห็นเธอเพราะมันไม่เห็น
มันไม่ถึงหรอก
เธอไม่เห็นไม่เห็น
มันเห็นแต่มันไม่ถึงหรอก
ผมเห็นแต่มังวิ่งเนี่ยพี่อยู่ไหนกันเนี่ยผมเห็นละผมเห็นละ
<laughs> โอ้ย โอ้ย
มีเป้าหมายใหม่เป้าหมายใหม่
เอ้า
เอ้ยเป้าหมายใหม่อะไร
เอ
เฮ้ยมังโกงอะมัง
ฉันไม่มีรถ
อ
มีไม้ที่หลังอะพี่บี
เล่นซ่อนแอบอะไรก็ไม่รู้งงมากเลยเนี่ย
<laughs>
<laughs>
เหมือนวิ่งไล่จับมากกว่า
เฮ้ยแม็กแม็ก
โอ้ยบังทำอะไรเนี่ย
<laughs> ก็ไม่เห็นด้วยกันล่ะ
เธอเราแอบกันแบบปกติบ้างไหม
เฮ้ยเขาไม่ฮะไม่เห็นเหรอ
ได้ได้ได้
เฮ้ย
ไม่ใช่เหรอบังเมื่อกี้ไม่เห็นจริงเหรอ
ไม่เห็น
ฮะ
เรายืนนิ่ง
ตอนนี้เห็นแล้วตอนนี้ตอนนี้น่าจะเห็นแล้ว
ตอนนี้น่าจะเห็นแล้ว
ๆโฟนไม่เห็นแน่นอน
เฮ้ยเฮ้ยมันขับรถวิ่งตีอ่ะดูดิมันขับรถวิ่งตีอ่ะ
อืมอืม <laughs>
อ๋อ
เฮ้ยเจอแล้ว
เธอเชื่อดิยืนเฉยๆไม่มีใครเห็น
จริงจริง
ไอ้โฟนมันขับรถตีขี้โกง
เธอเธอหลีกไป
หึ
อะไร
ทางนู้นหน่อย
หึ
เดี๋ยวนู้นนู้น
ซ่อนกันตรงไหนวะเนี่ย
นู้นนู้น
โอเครอดละสบายใจเฮ้ย
คือแบบ ลมเย็นไหมตรงนั้นลมเย็นไหม แม็ก
อืม
ก็ก็เย็นอยู่นะ
เย็นเหรอ
ตอนนี้ไม่เจอโฟนละสบายแล้วเฮ้ยมีมอเตอร์ไซค์จอดตรงเนี้ย
อืม งั้นดีเนาะ
ทำไมมอเตอร์ไซค์จอดตรงเนี้ย ใช่ไหม
เอ๊ะ
เออมันแปลกๆเนาะ
เอองั้นดีเนาะ
เอ๊ะ
ใช่ไหมพี่บีได้ยินชั้นสอง
ไม่เห็นใครเลย
อยู่ไหนกันน่ะ
เธอพกขึ้นมา
ฮะ
และ
โฟร์ไม่เห็นจริงเหรอเมื่อกี้ที่มีอยู่ชั้นสอง
ผมเห็น โอ้โหเห็นตัวลางเลยทำไมจะไม่เห็นแล้ว
ไม่เห็นอยู่ไหนอ่ะ
เมื่อกี้โฟนไม่เห็น
เนี่ยโฟร์กลับไปทางเมื่อกี้กลับไปทางเมื่อกี้ ไม่ใช่
แอบไปแอบไป
เธอเธออย่า
ไม่ใช่เออทางนั้นแหละทางนั้นแหละทางนั้นแหละตรงไปเลยซ้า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 ยโฟร์ซ้าย
ไม่สิ่งที่โฟสไม่เห็นก็คือไม่เห็นเลยอ่ะเออ
ตรงไปตรงไปตรงไปซ้ายซ้ายไม่ไม่ทางเนี้ยถูก
อะไรอ่ะ
แกมี
แล้วถูกแล้ว
แล้วแม็ก
จีพีเอสส่วน
ถูกแล้วเออ
บอกขนาดนั้นก็อยู่ข้างๆหลังแกนั่นแหละโฟร์
ตัวตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ฮะมั่วแล้วเฮ้ย
<laughs>
บอกไปเนี่ย
เอ อ
แล้วบอกทำไมเราว่าพวกเราอยู่นี
อยู่ด้วยกันแหละแม็กโอ่้
แกที่เหลืออยู่ไหนที่เหลืออยู่ไหน
แหมเอาซะเป็น
ตายแล้วไม่ตายใช่ ไหมฮะ
navigator จี พี เอส
ทำเป็นบอกทางทำเป็นบอกทาง อยู่ไหนกัน ที่เหลืออยู่ไหน จะไม่ไหวแล้วนะฮะ ถ้าแกยังไม่ออกมา
มังคิวเขารู้ไหม
ไม่รู้
ใบ้ไปขนาดนั้นแล้วอะ
เธอปิดประตูทำไม
ไม่รู้ คือขับอ้อมสองสามรอบแล้วเออ
วนวนจนแบบ
เออวนอยู่งั้น
อีกรอบนึงเผาได้แล้วอะนะ
วนไหนอ่ะ
ใช่ โอ้
คือวนอีกรอบนึงก็เผาได้แล้ว
มองไม่เห็น
ที่ไหน
พิซซ่า
จริงเหรอนะ
อ่ะ
นั่นน่ะยืน
มาส่งค่ะ
สี่ขีดขนาดนั้นแล้ว
อยู่กลางถนนเลยนั่นน่ะ
ไม่ได้สั่งครับ
เขายืนอยู่ตรงกลางเลยนะ
กลางถนนไหนกลางถนนไหน
โอ้โห
นั่นน่ะ
เค เอฟ ซีหรือเปล่าคะ
กลางถนนตรงไหนเนี่ยโอ้โห
มาแล้ว
มาส่งแล้ว <laughs> โอ๊ยอุ๊ยอุ๊ยติดอะไรไม่รู้อ่ะ เดี๋ยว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 
เหมือนโฟจะตายเองนะ
เอาแล้วเอา
ทำไมอ่ะ
ดูทรงแล้ว
แล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว แตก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 
อุ๊ยมันติดอ่ะมันติดบั๊ก
ยี่สิบเก้ายี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบห้า
มันติดบั๊กอ่ะออกไม่ได้ อันเนี้ยติดบั๊กจริง
แกก็ถอยรถเซ
เอ๊ะ
ถอยไม่ได้เลยติดไปแล้ว
ไว้สมหน้า
<laughs> อ่าไม่น่านั่งรถเลย
รอดแล้วเหรอ
อ้าว
ใช่อยู่บนหัวน่ะ
มาอยู่กับฉันเลยเป็นไงล่ะ
ฮะ
อ้าว
ไหนโฟร์อะ
ไอ้บ้า
นั่นไง
แอะแอะ
เออ
ตีแบบ double
ถ้าแกไม่ไปติดนะบอกใครใครก็บอกใครก็สอนว่าให้ขับรถมอเตอร์ไซค์เข้าบ้าน
พี่พี่
เออ
ไม่ใช่คุณ มันติดตรงประตูเลื่อนเลย
โอ้
จัดพี่บีไปได้อีกหนึ่ง
จอดหน้าบ้านแล้ววิ่งเข้าไปตีก็จบแล้วเมื่อกี้
ประตูนี่มันเข้าจอด
ตามแม็ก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 
อ่ะดาแม็กดาแม็ก
รถหน้าบ้านได้
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ตาสุดท้ายตาสุดท้าย
แล้วพวกเราซ่อนเร็วซ่อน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 เร็ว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 
โอ้รอบนี้ไม่อ่อนให้แม็กแล้วอ่อนให้ทุกคนมามามาหลายครั้งแล้วเออรอบนั้นก็
เร็ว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 
ไปไก่มังอ่ะโดนแน่เลย
บอกว่าแกล้งกดผิดเออคือแบบอ่อนให้ทุกคนหลายรอบแล้วคือรอบนี้ไม่อ่อนแล้วนะรอบนี้ไม่ตายคนแรกใครตายคนแรกอ่อน
สอง สามเฮ้ยเสร็จแล้วเหรอเฮ้ยนับแค่สามเองเหรอเนี่ยว้าว
วันวัน
แอบให้มันจริงจังจริงจังดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยมันเงียบเลยอ่ะรอบนี้เงียบเลยอ่ะ
เฮ้ย
ตึงไง
อยากให้ทุก
เฮ้ย
ตึง
คนมาเที่ยวตรงนี้จัง
เงียบเลย
<laughs> อะไรวะแอบตั้งนาน
เธอเธอมาเที่ยวแล้ว
ฮะ
พี่บีแวะมาร้านโฟดบ้างก็ได้นะ
ไปไหน
ไหนบุกี้ไบค์หรอ
แบ็ค
ใช่มันเหงาเกินอ่ะอยู่
เราอยู่ตรงร้านแบ็กซีการ์ดอ่ะเห็นเปล่าเห็นร้านแบ็กซีการ์ดเปล่าใช่เป็นร้าน
เฮ้ยไม่มีมอเตอร์ไซค์เหลือให้
มาไงวะเนี่ยเฮ้ยต่อคิวดิต่อคิวดิแต่โทรศัพท์อ่ะมันต้องใช้มันต้องต่อคิว
แม่คิดถึงแม่เฮ้ยผมอยากโทรไปหาร้านแบ็กซีการ์ดอ่ะอยากซื้อการ์ดเขาเยอะๆอ่ะต้องทำยังไงอ่ะ
ก็ซื้อสิครับฮัลโหลครับประกันปะครับเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คอลเซ็นเตอร์อุ้ย
มับเข้าให้
จะชวนทุกคนไปร้องคาราโอเกะสักหน่อย
อุ้ยพี่บีโดนขีดเลยเหรอ
โอ้โห
มีโอกาสกันเลย
อยู่หมดนี่เลยเหรอ
ใช่เลยเนี่ย
ทำไมผมอย่าบอกนะว่าผมแบบ
คือ คือเราเราอยู่กันตรงนี้อ่ะคือถ้าถ้าเจอก็คือ
เฮ้ย
แล้วโทรหานี่ยัง
ทำไมเรามานั่งที่เดียวกันเนี่ย
มันจะโทรหาแม่ไม่ใช่เหรอ
พี่บีคนอื่นอยู่ไหนพี่ผมจะให้โอกาส
ไม่รู้
พี่ได้พูด
ฮัลโหลแม่
เฮ้ยจะปล่อยพี่เหรอ
ขอเงินหน่อย
ผมปล่อยไม่ได้พี่ปล่อยไม่เป็น
จะไปซื้อบุ๊กกี้ไบค์กับแบ็กซี่การ์ด
ดีดี
โอเคแม่ขอบคุณนะ
นี่ก็โปรโมทใหญ่เลย
รอรถเมล์เนี่ยเมื่อไหร่จะมา
จริง
เฮ้ย
กำลังไปครับ
คือเขาคือเขาดูแต่กลางเมืองเขาไม่ดูแบบรอบๆเมือง
จริงอุ้ยไปแล้ว
ตามไงทันวะนั่นน่ะ
อยู่เป็นตัวเป็นเป็นไม่ไล่มาไล่คนวิ่งโอ้โหถามจริง
มาเลยฉันก็เป็นคนรักเพื่อนซะด้วยสิ
มาดิ
ฉันก็รักเพื่อน
มามาแล้ว
ไม่ไล่โอ้โห
อืมอืม
วนมาอีกรอบแล้วเนี่ย
ว่าแล้วต้องวนมาหาไอ้มางาเมก็นี่แหละ
รักเพื่อนนะแต่ไม่รับใครสักคนไปคนเดียว
โอ้ยติด
แห
เก๋ไม่รอดเลย
รอบที่เท่าไหร่แล้ว
ติดโอ้ย
รอบแล้วมั้งเนี่ย
อืม
อุ้ย
ไม่ให้โอกาสได้แก้ตัว
อุ้ยกลัวกลัว
เวลามีน้อยใช้สอยอย่างประหยัด
สวัสดี
เฮ้ยมันซิ่งไปไหนแล้ววะ
สวัสดีเจ
เฮ้ยไว้กำลังจะโดน
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเพิ่งเห็นว้าเจ๊
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เพิ่งเห็น
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปไหนแล้ว
แม็กไม่รู้จะเอาใครแล้วแม็กวิ่งไปทางนั้นทำไมไม่มี
แวบ
เขียว
พี่ไว้ขึ้นยังอ่ะไว้ขึ้นมายังอ่ะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เรียกว่า
นั่งสบาย
โคตรเนียน
อยากได้มอไซค์อ่ะมอไซค์คันอยู่ไหนเนี่ยมีคนเอามอไซค์ไปซ่อนเหรอ
ไม่ซ่อนขับอยู่
ก็มาปาดจังเลยอุตส่าห์ทำตัวเนียนๆนี่ก็ปาดจังเลย
เนียนแล้ว
อุ้ยห้าสิบวิ
เนี่ยมันมาแล้วเนี่ยปาดอยู่นั่นแหละ
ช่วยด้วย
ไอ้แม่กันมาแล้ว
เฮ้ยจะหมดเวลาแล้วไม่นะ
เอ้าคุณหมอสวัสดี
ร้านคาราโอเกะเนี่ย
เธอเหรอยังร้องคาราโอเกะกับคุณหมอดี
อ้าว
ร้าน
ร้านคาราโอเกะมืดจัง
ลูกค้าเข้า
เฮ้ย
วิ่งกันไปเลยค่ะส่วนดิฉันนะคะ
อะไรแป๊บ
เปิดเผยตรงนี้เอง
เฮ้ย ไม่ทันแล้ว
ชีวิต
เฮ้ยพวกคุณคุกทั้งหลายออนแอร์
ช่วยหน่อยอ้าว
อ้าว
อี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 อ้าว
เฮ้ยขี้โกงขี้โกงแค่คุก
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเกือบแล้ว
เกือบไป
กำลังจะหวดเลยนะเนี่ยกำลังจะหวดเลยนะเนี่ย
เกือบโดนไม้หัวแล้วนะโอเคครับก็
ไหลอัธรสเหลือเกิน
จบไปแล้วนะครับกับ Minecraft ซ่อนแอบ map ร้านอาหารสุดป่วนนะถ้าเกิดชอบพี่ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยก็อย่าลืมไปติดตามเพื่อนกันด้วยนะครับนี่ล่าสุดนะครับนี่นี่นี่ละครสั้นครับเราจะแสดงละครสั้นครับ
ไม่ ไม่ผมไม่ได้แสดงละครสั้นพี่
เขา
ผมไปออกทีวีเฉย
เขาจะไป
เป็นนักธุรกิจ
อ่า
ๆไม่ใช่ไม่ใช่ผมแค่ไปออกรายการทีวีเฉยๆครับรายการเรียลิตี้โชว์
รับหลาย
รู้ไหมใครตดเนี่ยฮะไปดูกันด้วยนะครับทุกคน
ไม่
มังพี่
แต่ว่าเหม็นหมด
อะไรมังอะไรมังไม่ใช่ผมแล้ว
เออนั่นแหละครับก็พี่แม็กนะครับ
เฮ้ยผมชอบชื่อรายการนะ
อยู่ๆก็มีชื่อรายการเหรออ่าแล้วก็
เดี๋ยวสักพักมีแน่เลยดูทรงแล้ว
เฮ้ยมันน่าสนใจมากเลยนะ
รู้ไหม
เออซ่อนอะไรไว้แล้วปึ๊ดออกมาแล้วให้ทายว่าคนไหนเป็นคนตด
เออว่ะ
น่าสนใจดีนะเออ
แต่ละคนดูก่อนไม่ว่ากัน
อ่าลาคนดูก่อนอ่ะแล้วก็โฟร์ครับโฟร์โฟร์
อ๋อคุกกี้บลูกี้ไบค่ะบลูกี้ไบ
เออเอออย่าลืมไปกินนะตอนนี้มีรสชาติมีของใหม่นะเป็นอะไรนะแบ็คแบ็คสี่เหลี่ยมๆอะไรสักอย่างไม่ใช่นี่ก็ตดอย่างเดียวเลย
แบ็คแบ็คเหลี่ยมๆ
อะไรเหลี่ยมๆก้อนเหลี่ยมๆนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ขนมปังกรอบ
อ่าของใหม่ของใหม่ครับอร่อยมาก
จริงจริง
อ่าแล้วก็พี่มัง
ครับผมมังครับผมครับต่อต่อครับ
อ่าช่วงนี้ก็ไลฟ์ พี เค กับสาวไปทั่วครับ
ฮะนุ่นเต้นุ่น
ตัดออกตัดออกพูดทำไม
เกี่ยวผม คนละคนเลยโอ้
โอเคครับก็ฝากติดตามทุกคนด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับมีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย